ในโลกของการผลิตเวลาคือกำไร แต่ถ้าคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน ก็เท่ากับเสียโอกาส เราจึงต้องมี QC Quality Control เพื่อกรองข้อผิดพลาด ก่อนมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ แล้วถ้าเราบอกว่า คุณสามารถทดสอบลายการผลิตก่อนลงทุนจริงได้ล่ะ ด้วย Visual Components ซอฟต์แวร์จำลองโรงงานแบบ 3D ที่ให้คุณเห็นภาพชัดทุกกระบวนการ ซ้ายมือ ลายที่ใช้แรงงาน คน ใช้เวลา 21 วินาทีต่อชิ้น ขวามือ ลายอัตโนมัติ หุ่นยนต์ ใช้เวลาเพียง 10.5 วินาทีต่อชิ้น ผลลัพธ์ชัดเจน ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่า ลดเวลาลดข้อผิดพลาด นี่แหละคือพลังของการเห็นก่อนทำ อยากรู้ว่าลายของคุณจะพัฒนาได้แค่ไหน มาจำลองสถานการณ์จริงไปกับเรา Visual Components เปลี่ยนทุกไอเดียให้ขยับได้จริง
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.